เราอยู่ภูเก็ต บ้านเราไม่ค่อยมีบริเวณพื้นบ้านหรอก มีแต่ว่า เราไม่ค่อยอยู่บ้านก็เลยเลี้ยงนอกบ้านไม่ได้ เอาเป็นว่าเดือนหนึ่ง มาบ้านได้อาทิตย์ละวัน อันนี้ เอากระชังมาไว้ที่บ้านภูเก็ต แล้วเราต้องไปอยู่กระบี่แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งจะมาถ่ายน้ำก็ให้อาหารครั้งหนึ่ง วันนี้วันที่ 11 ธันวาลงวันแรก ปู 25 คู่ ปลาไหล ลูกปลาไหล 4 ตัวใส่รวมกัน ไม่รู้ปูจะกินปลาไหลหรือปลาไหลจะกินปู หรือปูตายปลาไหลกิน ปลาไหลตายปูกิน ก็ อาทิตย์หนึ่งมาถ่ายน้ำครั้งหนึ่งก็น้ำคงเน่าเสียอย่างแรงแหละ แต่ว่าไม่รู้ เดี๋ยวรอดูอีก 7 วัน วันนี้เพิ่งใส่วันแรก เพิ่งเสร็จ จะรกรกหน่อย รกมาก รก กระชังน่าจะกว้าง 1.5 เมตร ยาว 2 เมตร แต่ว่าด้วยพื้นที่ห้องน้ำเรามัน ไม่สามารถขึงกระชังได้เต็ม ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น มีห้องว่าง 10 ห้อง เดี๋ยวจะทยอย ใส่ให้ครบทุกห้องเลย อันนี้ประเดิมห้องแรก <laughs> ประเดิมห้องแรก ห้องน้ำห้องแรก อย่าขำนะ อย่าขำ เพราะว่าเจ๊เปิดห้องเช่าที่ภูเก็ต แล้วตอนนี้โควิดแล้วไม่มีคนเช่า ไม่มีคนเช่าแล้วก็ห้องมันว่างเยอะนะ เอาเลี้ยงปูนาซะเลย ใส่ปลาไหลไป 4 ตัวลูกกัดกันมั่วหรือเปล่า อันนี้ใส่น้ำไว้ข้างนอกถาดหนึ่งเผื่อว่าตัวไหนปีนหนีออกมาได้ อย่างน้อยมันก็มีที่อยู่อาศัย เพราะเดี๋ยวเราจะปิดห้องน้ำ พอปิดห้องน้ำปุ๊บ ปูจะไม่สามารถออกมาได้เลย เพราะว่ามันปิดสนิทเลย ไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้ อีกอาทิตย์หนึ่งมาดูนะ ว่าตายเยอะไหม หรือว่าไม่ตายเลย ไม่รู้น้องปูกลัวปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย สงสาร แต่ว่าปลาไหลก็ไม่มีที่จะปล่อยก็ใส่รวมกัน ปลาไหลลูกปลาไหลตัวเท่านิ้วก้อยเอง 4 ตัว โอเค บ๊ายบาย